เธอรักที่ตรงไหน เธอรักที่ใจหรือ
อุ๋ม อุ๋ม
ไม่มาพรุ่งนี้เลยอะคะ
อุ๋ม
ปล่อยนะปุ่น
ไม่เอานะ
นี่อย่าทำแบบนี้นะ
ขอโทษนะครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวค่ะ ปุ่นคะ นี่คุณหัสดิน เขามาดูภาพเขียนของอุ๋ม เขาสนใจแล้วเขาก็ชื่นชมภาพเขียนของอุ๋มมาก
ครับ ขอบคุณนะครับ ที่สนใจ แล้วก็ชื่นชม งานของแฟนผม มากด้วยนะครับ อุ๋ม อุ๋มเป็นอะไรไปอ่ะอุ๋มรอก่อนสิ โกรธอะไรปุ่นอีกอ่ะ
ทำไมต้องพูดกับคุณหัสดินแบบนั้นด้วย
ปุ่นบอกว่าเราเป็นแฟนกันนี่มันผิดตรงไหนอุ๋ม
แล้วทำไมต้องทำเหมือนหึง
ก็อุ๋มพูดเหมือนกับเขาดีกว่าอุ๋มมากกว่าสนใจอุ๋มมากกว่าปุ่นน่ะ
ก็แล้วมันจริงไหมล่ะ
อุ๋ม
ปุ่นฟังอุ๋มเลยนะ เราสองคนเป็นแฟนกันน่ะ แต่ปุ่นไม่เคยสนใจอุ๋มเลย ขนาดวันนี้เป็นวันสำคัญของอุ๋ม เป็นวันแสดงงานของอุ๋ม ปุ่นสัญญาแล้วว่าปุ่นจะมา แล้วปุ่นก็มาเอาป่านเนี้ย ปุ่นจะมาทำไม
ก็มันมีเคสใส่ที่โรงพยาบาลเข้ามาพอดีอ่ะ คนเจ็บก็หลายสิบคน ผมก็เลยต้องอยู่ช่วยเขา
ปุ่นก็เลยทิ้งแฟนตัวเองอย่างนั้นน่ะเหรอ
อุ๋ม ปุ่นเป็นหมอนะอุ๋ม หน้าที่ของหมอคือการช่วยชีวิตคน และชีวิตคนมันก็ต้องมาก่อน
แล้วชีวิตของอุ๋มล่ะ ชีวิตของอุ๋มงานของอุ๋มมันไม่สำคัญสำหรับปุ่นใช่ไหม หรือปุ่นจะต้องรอให้อุ๋มใกล้ตายก่อน ปุ่นถึงจะเห็นความสำคัญของอุ๋ม
อุ๋ม
นี่ปุ่นปล่อยนะ
ที่เราพูดเรื่องนี้กันมากี่สิบรอบแล้วเนี่ยทำไมอุ๋มยังไม่เข้าใจปุ่นสักทีอ่ะ
ปุ่นปล่อยนะ
ไม่ปล่อย
ปุ่น อุ๋มไม่เข้าใจ แล้วอุ๋มก็ไม่มีวันเข้าใจปุ่นด้วยได้ยินไหม
อุ๋มเดี๋ยวก่อนอุ๋ม
ไปโรงพยาบาลเลยไหมครับคุณหมอ
เออไปรับหมอไอซ์ที่คอนโดก่อนนะจ๊ะนายหมีเพราะว่าวันนี้รถเขาเสีย
ได้ครับผม
ฮัลโหล
ยังไม่ตื่นอีกเหรอคะคุณหมอ
ป่านเหรอคะ
ค่ะพี่ไอซ์นี่เจ็ดโมงเช้าแล้วนะคะตื่นเถอะค่ะเดี๋ยวจะไปทำงานไม่ทัน
เอ้ยพี่นี่แย่จริงๆเลยนะ ตื่นสายเป็นประจำจนต้องให้ท่านผู้อำนวยการโทรมาปลุกด้วยตัวเอง
ผู้อำนวยการก็ไม่อยากโทรตามหรอกค่ะถ้าคุณหมอไม่นัดให้ผู้อำนวยการมารับเช้าวันนี้
อ้าจริงสิ เออวันนี้พี่นัดกับป่านไว้นี่เออเออเออแล้วแล้ว เออ ป่านอยู่ไหนแล้วอะคะออกมาหรือยัง
ป่านมาถึงแล้วค่ะพี่ไอซ์
ฮะ เออเออมามาถึงแล้วเหรอเออเออถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป่านเออป่านรอในรถก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวพี่จะรีบลงไป
สงสัยไม่ทันแล้วมั้งคะตอนนี้ป่านอยู่หน้าห้องแล้วล่ะค่ะเปิดประตูให้ป่านด้วยนะคะ อรุณสวัสดิ์ค่ะพี่ไอซ์
อรุณสวัสดิ์ค่ะ เออเออเออป่านป่านค่ะ คือ อืม ป่านจะมาก็น่าจะโทรบอกพี่ก่อน
ป่านก็ไม่ทราบนี่ค่ะว่าพี่ไอซ์จะขี้เซานอนไม่ตื่น
อ๋อ จ้ะ
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะคะ ป่านล้อเล่นนิดเดียวเองอะ
อ๋อ เออ ไม่มีอะไรครับ
ป่านว่าพี่ไอซ์รีบขึ้นไปแต่งตัวดีกว่าค่ะเดี๋ยวจะสายแล้วเดี๋ยวป่านรอข้างล่าง ไม่ไปเหรอคะ
อ๋อเออ ไปครับ เออเออ ป่านรอพี่แป๊บนะครับ
โอ๊ย ไม่ไหวเลยพี่ไอซ์ กางเกงยีนของใครอ่ะ อุ๊ย ป่านเห็นเสื้อผ้ามันกองอยู่ที่พื้นป่านก็เลยจะเก็บให้เรียบร้อยอะค่ะ
ขอบใจครับป่าน ห้องชายโสดก็อย่างนี้แหละ รก แต่ถ้ามีใครสักคนหนึ่ง ที่ก็สวยเหมือนป่าน ใจดีเหมือนป่าน มาคอยดูแลชีวิตพี่ ก็คงจะดีกว่านี้ไม่น้อย จริงไหม
มีใครอยู่ข้างบนเหรอคะ
เออคือคือคือปะปะปานปานปาน ปานปาน ก็พี่บอกแล้วว่าไม่มีอะไร เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปานเดี๋ยว เห็นไหม ไม่มีอะไรสักหน่อย
ว้ายว้าย